สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวรถของตัวเองนะ ตัวนี้เป็น Isuzu THR Dragon Eye เครื่อง 2008 ตัวแรกที่มีเทอร์โบ ตัวนี้ส่วนตัว ผมว่า หล่อนะ จะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ตัวนี้ก็ยังเทียบเท่ากับ ตัวรุ่นน้อง ได้อยู่นะ ตอนนี้ และความแรงของเขาผมว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ ถ้าขี่ทางไกลผมว่า ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าขี่ทางแบบ ในเมือง ทางที่แบบเข้าซอกเข้าซอย ผมว่าตัวนี้ โอเคนะ แรงใช้ได้เลย เหยียบเป็นเหยียบนะ ตัวนี้บอกเลย ถ้าคนได้มาขี่จริงๆนี่ถึงจะรู้ว่า ตัวนี้น่าขี่ และตามเท้ามากนะตัวนี้ ส่วนตัวผมคิดว่า มันก็ยังไม่เก่านะ และก็ยังสวยเหมือนเดิม ราคาตอนนี้ก็ ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาไม่ตกนะ ตัวนี้ ยังเหยียบแสนนะ นั่นแหละ ก็ยังว่า มันก็ยังหล่อเหมือนเดิม